ครับ วันนี้ จะพามาดู ลูกของเหยี่ยเทานะครับ ตอนนี้เริ่มปี้ตัวเมีย ไล่ปี้ตัวเมียก็เลยจับขังนะครับ นี่ครับ ร้อนๆอากาศร้อนๆนะครับ นี่ครับลูกเหยี่ยเทา ตัวนี้แม่เป็น แม่ของมันเป็นลูกสาวเยียสุวรรณนะครับ ตัวหนึ่ง ชุดนี้มีอยู่สามตัวนะครับ ตัวผู้สองตัวตัวเมียตัวหนึ่งแต่ เขาเพิ่งมาเอาไปนะครับเป็นคู่ครับตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงตัวนี้นะครับ รอ พ่อเป็นเหยี่ยเทา แม่นี่เป็นคู่เกิดตัวสานะครับ แม่เป็นคู่เกิดตัวสาที่ ตีไม่ถึงอันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะจ่ายลูกออกมา เก่งแบบไหน ยังไงก็ไม่รู้นะครับ เพิ่งจะ ขังครับ เพราะมันวิ่งไล่ปี้ตัวเมียกันไปนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็เห็นเตะแล้วครับ ลูกของเหยี่ยเทา เป็นไก่ ตีแรงมันครับ ตีแรงนะครับ กำลังวิ่งไล่ปี้ตัวเมียรุ่นๆนี้ครับ ก็เลยจับขังครับ มีพักพวกเอามาปล้ำ ตัวใหญ่เท่าๆกันนี่ ตีเจ็บครับ ตี พักพวก ก็เลยจับยอมไปก่อนครับ มันก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ ก็เป็นลูกเหยี่ยเทานะครับแต่แม่เป็นลูกผสมนะครับ อันนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ตอนนี้ก็ เป็นลูกผสมครับ พ่อผมเอาไปตี ชนะมาสองไฟต์ ตีตาบอด ตีเขาตาบอดนะครับ เป็นลูกผสมแต่ก็ตีชนะ แบบตาบอด นี่ครับก็อีกตัวหนึ่งครับ นี่ก็เป็นลูกเยียเทา แม่นี่เป็น คู่เกิดตัวสานะครับ ที่ว่าน็อกไวๆนะครับแต่ไม่รู้ว่า ชุดนี้ เป็นชุดแรก ที่ว่า พอออกมาแล้ว ดูผลงานครับ มีคนแบ่งไปแบ่งตัวหนึ่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองตัว นี่ครับ แล้วก็อีกตัวนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สวยครับ แข้งครับ เห่ากับตัวนี้ เพิ่งจับขังนะครับพวกนี้นี่มันวิ่งไล่ปี้ตัวเมียครับ เพิ่งจับขังนะครับ ต้องรอดูว่าแข้งเป็นแบบไหนครับ สวยกระดูกดี รอเช็คแข้งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อีกตัวครับ ตัวนี้ครับลูกเหยียเทาเหมือนกันครับ พวกที่ไถ่ๆมานี่เป็นลูกเหยียเทาหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็รอ อายุดูซิว่ามันจะเป็นยังไงครับ รอต่อครับตัวนี้ กระดูกโครงสร้างได้ครับสวยครับ เป็นไก่เหลี่ยมครับ ครับนี่นะครับ ครับชุดนี้นะครับ ต้องรอดูครับ ผลงานของมัน พอดีไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็เลยว่างๆก็เลยมาถ่าย เล่นๆนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็กำลังโตนะครับ สวยดีครับ ชุดนี้ก็แม่ใจลูกมีผลงานตลอดนะครับ นี่พ่อก็เป็นเหยียเทา นี่ก็เป็นของน้องตัวที่อยู่ในสุ่มนี่นะครับ ตัวที่อยู่ในดัง ในนี่นะครับ นี่ ชุดนี้นะครับ นี่ครับ พ่อแม่เดียวกันกับตัวนี้นะครับ สวยดีครับ กระดูกโครงสร้างนี่ หายห่วงเลยนะครับ ออกมานี่จะเป็น ไก่หัวดิ้น ตลอดนะครับ เหมือนตัวนี้นะครับ เป็นไก่หัวดิ้นตลอด แม่ใจโลกออกมานี่ ตัวนี้นี่เป็นไก่หัวดิ้นครับ หัวดิ้นตีนไหลครับ ไม่ค่อยให้หัวครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูอีก ชุดฝั่งนี้นะครับ ชุดฝั่งนี้นี่ แม่เป็น หลานบิ๊กกัปนะครับ พ่อเป็นเหยี่ยเทา ชุดนี้ก็สวยดีนะครับ นี่คือพ่อพันธุ์ครับ พ่อของตัวสานะครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังมา ทับใส่แม่พันธุ์ลูกเกียร์เทาใหม่อีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้นะครับ มาประจำการทับอยู่ ที่บ้านนี้นะครับ ทับ ชุดพวกแม่ไก่นี่นะครับ นี่ครับ เราจะพาไปดู ชุด หลานบิ๊กกัป สายบิ๊กกัป นี่นะครับ ตัวสีขาวนี่นะครับ สีเทา นี่นะครับ จะออกมาทาง เหมือนจะออกมาทางตัวนี้เป็นพระจันทร์เสี้ยว เพราะมีสายเลือดพระจันทร์เสี้ยวอยู่นะครับ นี่ครับ สองตัว สองตัวนี้แล้วก็ตัวเทานี่ครับ สวยครับ ชุดนี้ เป็นลูกเกียร์เทาครับ เห็นมันหยอกหยอกกันเป็นไก่แข้งหน้าครับ สวยนะครับ นี่ครับเป็นไก่สวยครับ เป็นไก่ทรงสวย ตัวนี้เริ่มห้าวครับ แต่เป็นไก่น้อยนะครับ เริ่มห้าวแล้ว นี่ครับ พ่อพันธุ์ ตัวสา นี่ครับ ตัวนี้ออกสีไปพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ออกมาสีนี้ครับ โซนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวผู้สามตัว ครับ มันร้อนครับ ครับ แต่ยังไงก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ